สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกันยามบ่ายนะคะทุกท่าน วันนี้นกมีดหมอได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ เล่มแรกนี้จะเป็น ด้ามงาฝักงานะคะทุกท่าน ความยาวด้ามรวมฝักนะคะจะอยู่ที่ ห้านิ้วนะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่ห้านิ้ว นะคะ ด้ามงาฝักงา มีความสวยงามเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็ จะรัดด้วยนาคนะคะทุกท่าน แล้วก็แหมเงินนะคะ ก็เป็นแหมเงินนะคะ มีคราบไขของ ความเก่าเก็บนะคะ เป็นงาเก่าๆเลยนะคะทุกท่าน นี่นะคะ ได้มาแบบไหนก็ให้ทุกท่านชมแบบนั้นเลยนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันเลยนะคะ ปลอกก็แห้งแกร่งดีมากๆเลยนะคะทุกท่าน นี่นะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกท่าน เป็นสีมาใบโพเต็มใบนะคะ ร่องเลือดลึกกระดูกงูชัดเจนนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ มีดเล่มนี้ มีความเก่าเก็บคลาสสิกมากๆเลยนะคะ นะคะทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบมีดนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่สามนิ้วนะคะ เล่มนี้จะมีความยาวอยู่ที่สามนิ้วนะคะ ด้ามงาฝักงานะคะทุกท่าน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้ก็เป็นด้ามงาฝักงาเช่นกันนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ จะอยู่ที่ เล่มนี้จะอยู่ที่สี่นิ้วครึ่งนะคะทุกท่าน ไม่ถึงห้านิ้วดีนะคะ ขาดอยู่นิดนึงนะคะ ขนาดพกพาเลยนะคะ ไซส์ปากกานะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านงาฉ่ำๆวาวๆนะคะ นี่นะคะ สี่นิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวนะคะ ก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบใส่เสื้อนะคะ ติดกระเป๋านะคะ ทุกท่าน สำหรับพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ เราก็ต้องมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ งาวาวๆฉ่ำๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันเลยนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เป็นโพเต็มใบนะคะทุกท่าน ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ แน่นเปรี้ยเลยนะคะทุกท่าน เฉพาะใบมีดนะคะจะมีความยาวอยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะคะเล่มนี้ เฉพาะใบนะคะ มีความยาวอยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่าน สำหรับพกพาเลยนะคะเนี่ย นะคะ ป้องกันภูตผีปีศาจนะคะ ทุกท่านมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ว่าเราจะไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหนแล้วก็พกติดตัวไปด้วยนะคะ เอาไว้ที่บ้านก็เอาไว้บนหิ้งพระนะคะ เวลาเราไปไหนติดรถติดตัวไปด้วยนะคะ มีดของท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ทุกท่าน ความยาวเล่มนี้ก็อยู่ที่สี่นิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบก็สองนิ้วครึ่งนะคะ นะคะ เป็นโพเต็มใบนะคะ ร่องลึกกระดูกงูชัดเจนนะคะ กระหนกดอกไม้นะคะ นี่นะคะทุกท่าน สวยงามค่ะทุกท่าน วันนี้ นกมีดหมอก็ได้มีมีดทั้งสองไซส์สองขนาดมารีวิวทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นมีดไซส์ปากกานะคะ ทุกท่าน เป็นด้ามงาฝักงานะคะ มีดของหลวงพ่อเดิมทั้งคู่เลยนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถาม มาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน นะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ กดติดตามกดแชร์ให้นกมีดหมอนะคะ เอาไว้พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ